วันนี้ผมมาให้ความรู้เรื่องของเช็งเม้งเป็นบทย่อพิเศษเฉพาะนะครับสำหรับท่านที่ทุกท่านที่ติดตามอยู่ว่าในปี 2567 เราเริ่มเช็งเม้งกันได้ตั้งแต่ชุงฮุงคือวันที่ 20 มีนาคมไปจนกระทั่งถึงวันที่ 20 เมษายน
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการครับ คุณคงแย้งนะสิครับ บางท่านเขาบอกว่าวันเช็งเม้งเป็นวันที่ 4 เมษายนเขาจะเช็งเม้งก่อน 3 วันหรือหลัง 3 วันแต่ในตำราเขาเขียนว่าเช็งเม้งเริ่มตั้งแต่ 4 เมษาไปสิ้นสุด วันที่ 20 เมษานั่นคือระยะแต่การปฏิบัติตนของคนเมืองไทยเรา คิดว่าก่อน 3 หลัง 3 ไม่มีปัญหาคุณสามารถทำได้ 1 2 เราเตรียมทุกอย่างที่จะไหว้ อย่างมีความสุข ที่สำคัญที่สุดถ้ามีพี่น้องกันครบจะดีมาก ไปวางไว้ในตำแหน่ง ที่นั่งของอากงอาม่าคือแท่นหินกับแผ่นป้าย ทำความสะอาดดูแลตัดต้นไม้ตัดกิ่งอะไรของที่คลุมไว้ให้หมดแต่งล้างและให้สวย แต้มสีเขียวและสีแดงชดเชยตามไอ้สีเขียวนั้นหมายถึงคนที่ตายไปแล้ว ส่วนสีแดงนั้นหมายถึงคนยังมีชีวิตอยู่ เหมือนมีหลุมนั้นพ่อลงไปแล้วแต่แม่ยังไม่ลง เราทำความสะอาดตรงนั้น แล้วเคลียร์ให้เรียบร้อยดูให้ดี ไหว้แล้วโปรย ดอกไม้ที่เป็น เงาแวววาวอย่างนี้ครับโปรยทำไมไม่ได้ทำให้หลุมตกแต่งสวยงาม ในเมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับ คนจากบ้านจากเมืองไปนาน มีเจ้าเมืององค์เหนือคนหนึ่งจากบ้านไปนานไปสอบจองหวนจนได้รับการแต่งตั้ง กลับมาที่อำเภอตัวเอง มาเป็นนายอำเภอ พอกลับมาปั๊บพ่อแม่ตายแล้ว ตัวเองไม่รู้ครับ ว่าศพฝังอยู่ที่ไหนก็เลยประกาศว่า เมื่อใครไปไหว้หลุมเสร็จแล้วให้โปรยกระดาษสีไว้บนหลุมหมู่บ้านนั้นก็โปรยกันหมดเหลือหลุมเดียวไม่ได้โปรยเพราะตัวเจ้าเมืองเองอะ ไม่ได้อยู่ก็เลยรู้ว่านี่หลุมของตัวเองยังไม่ได้ไหว้ ก็เลยมาไหว้แซะเกร็ดมันอยู่แค่นั้นบางท่านเขาบอกว่าเราไปปักธงแล้วห้ามเอาไม้เล็กๆอะเสียบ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 มันแค่จักจี้ ไอ้ที่น่ากลัวคือต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกข้างกับเอาไม้ปักใหญ่ๆ อันนี้สำคัญนะครับ ท่านที่จะไปปักกลางเต็นท์ที่หลุมนะครับ เอาเต็นท์ที่ไม่ได้ปักแหลมลงไปเอาเป็นแผ่นวางไว้ นั่นไม่ได้ทำร้ายหลุมเลยนะ สอง การกินหอยแครงตอนท่านปฏิบัติเลยครับ สมัยก่อนกินหอยแครงเพราะว่าเนื้อกับกระดูกจะได้เจอกัน ถ้าคุณอยากเห็นหน้าอากงเรารุ่นหลานไม่เคยเจอตัวจริงมาไหว้ทุกปี อยากเห็นหน้าอากง ให้ซื้อหอยแครงลวกไปนั่งกินหน้าหลุมศพไปไหว้แล้วกิน มีน้ำจิ้มหน่อยนะจะได้อร่อย พอกินเนื้อกินก็ไป เอาเปลือกหอยอ่ะโยนไปที่หลุม กลางคืนน่ะคุณจะฝันเห็นถึงอากงอาม่าที่อยู่ในหลุม ให้คุณได้เห็นเพราะตำรานี้เขียนไว้ว่า เนื้อกับกระดูกจะได้เจอกัน แล้วมีความสุข บางท่านชอบจุดประทัดปีนี้2ทิศห้ามจุดประทัดจากจุดศูนย์กลางที่หลุมของเรา คือตำแหน่งทิศใต้ จะเป็นหน้าข้างหรือหลังไม่จุด ตำแหน่งทิศตะวันตกไม่จุดเหมือนกัน ถ้าเป็นคนอยากจะจุด ให้จุดตำแหน่งตะวันตกเฉียงใต้เหลื่อมๆนิดหนึ่ง แค่ช่วง2เล็ก30องศาเท่านั้น อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมิฉะนั้นมันก็จะมีปัญหา ส่วนตะวันตกเฉียงใต้จุด จะทำให้คุณโชคดี ค้าขายร่ำรวย แม่สุขภาพแข็งแรง เพราะฉะนั้นคุณเริ่มไหว้ได้ตั้งแต่30ไม่ต้องสนใจอะไรใครเพราะศาสตร์เช็งเม้งเป็นศาสตร์แห่งความสุข ศาสตร์หนึ่งที่ลูกหลานได้เจอกัน ได้กินข้าวร่วมกันต่อหน้าบรรพบุรุษข้างหน้า คารวะ แล้วจะพบกับความสุขไปตลอดทั้งปี นี่คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆแต่อย่าลืมนะครับ บ้านก็มีผู้ปกครอง ในบ้านเรามีติจู้ใหญ่ หลุมฝังศพเรานั้น มีแป๊ะกงอยู่ข้างๆซึ่งเป็นเพื่อนของอากงอาม่าพ่อแม่เรา แล้วแป๊ะกงของศาลเจ้า เข้ามาไหว้แป๊ะกงก่อนว่าวันนี้เราจะมาไหว้หลุมนัมเบอร์ที่เท่าไหร่เป็นของใคร บอกเขาก่อน แล้วเราเข้ามาไหว้แป๊ะกงข้างๆให้แป๊ะกงข้างๆที่ดูแลอากงอาม่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราที่ตายไป ให้ไปเรียกมาบางทีท่านอาจจะไปนั่งคุยกับหลุมโน้นเราคิดนะว่าอยู่บ้านหลุมโน้นหลุมนี้บ้างให้กลับมาลูกหลานวันนี้กลับมาแล้วมาไหว้นะแล้วก็ให้ของไหว้ แป๊ะกงด้วย นะให้ไหว้แป๊ะกงแล้วก็ไหว้ เราเป็นที่จุดสุดท้าย ถ้าคุณเป็นคนใจบุญใจกุศล ไม่ต้องมาก ซื้อข้าวมันไก่สักห่อหนึ่งน้ำสิงขวดหนึ่ง วางไว้ข้างๆไหว้สัมภเวสี ผีที่เป็นเพื่อนหลุมทุกคนไม่มีที่กินมากินที่นี่ด้วย ต่อไปเขาจะดูแลบรรพบุรุษเราเป็นอย่างดี ขอให้มีความสุขกับเช็งเม้ง ผมถือว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุข ไม่เครียด ไม่ทะเลาะ ไม่วุ่นวาย ชีวิตคุณจะเฮงไปตลอดทั้งปี 2567 สวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ